เส้นทางแห่งน้ำค้าง
The Path of Dew.
ในหมู่บ้านบนภูเขา มีหญิงชราชื่อเมทินี
In a mountain village lived an old woman named Metini.
เมทินีมีชีวิตเรียบง่าย แต่ใจยังคงวุ่นวาย
Metini lived simply, but her mind remained troubled.
เธอเฝ้าคิดถึงอดีตที่ผ่านไป และกังวลถึงอนาคตที่ไม่แน่นอน
She often thought of the past and worried about the uncertain future.
ทุกเช้า เมทินีจะเดินขึ้นเขา เพื่อเก็บดอกไม้ป่า
Every morning, Metini would walk up the mountain to pick wild flowers.
เธอเดินผ่านเส้นทางที่มีน้ำค้างเกาะพราวบนใบไม้
She walked through a path with dew glistening on leaves.
แต่เธอก็มักจะรีบเดิน ไม่เคยสังเกตน้ำค้างเลย
But she always hurried, never noticing the dew.
วันหนึ่งเมทินีพบพระธุดงค์นั่งอยู่ริมทาง
One day, Metini met a wandering monk sitting by the path.
ใบหน้าท่านสงบ เปี่ยมด้วยเมตตาอย่างยิ่ง
His face was peaceful and full of great compassion.
เมทินีหยุดและก้มลงกราบพระธุดงค์ด้วยความเลื่อมใส
Metini stopped and bowed to the monk with reverence.
ใจลูกไม่สงบเลยท่าน เมธินีเอ่ยด้วยความทุกข์
My mind is never calm, Venerable One, Metinee said with distress.
พระธุดงค์ไม่ตอบแต่ชี้ไปที่หยดน้ำค้างบนใบไม้
The monk didn't answer, but pointed to a dewdrop on a leaf.
จงเดินบนเส้นทางแห่งน้ำค้าง ท่านกล่าวสั้นๆ
Walk on the path of dew, he said briefly.
เมธินีมองดูหยดน้ำค้างที่เกาะพราวอย่างตั้งใจ
Metinee observed the glistening dewdrop intently.
มันสะท้อนภาพท้องฟ้า ต้นไม้ และตัวเธอเองอย่างสมบูรณ์
It perfectly reflected the sky, trees, and herself.
แต่เพียงไม่นาน แสงอาทิตย์ก็สาดส่องลงมา
But soon, the sunlight shone down.
หยดน้ำค้างนั้นก็ระเหยหายไปในพริบตา
The dewdrop evaporated in an instant.
เมธินีเข้าใจทันทีถึงความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง
Metinee immediately understood the impermanence of all things.
เหมือนหยดน้ำค้างที่ไม่ยึดติดกับสิ่งใดเลย
Like a dewdrop that clung to nothing.
เธอเริ่มเดินขึ้นเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้เดินอย่างช้าๆ
She began walking up the mountain again, but this time slowly.
ทุกย่างก้าว เธอสังเกตหยดน้ำค้างที่ยังคงอยู่
With every step, she observed the dewdrops that remained.
เธอเห็นความงามที่ซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆน้อยๆ
She saw the beauty hidden in small things.
และรับรู้ถึงชีวิตที่ดำเนินไปในแต่ละขณะ
And perceived life unfolding in each moment.
เมธินีไม่ได้คิดถึงอดีตหรือกังวลถึงอนาคตอีก
Metinee no longer thought of the past or worried about the future.
ใจของเธออยู่กับปัจจุบัน อยู่กับเส้นทางแห่งน้ำค้าง
Her mind was in the present, on the path of dew.
เธอเก็บดอกไม้ป่าด้วยใจที่สงบและเบิกบาน
She picked wild flowers with a calm and joyful heart.
เมื่อกลับถึงบ้าน เมธินีมองเห็นสิ่งต่างๆแตกต่างไปจากเดิม
When she returned home, Metinee saw things differently.
เสียงนกร้อง ต้นไม้ไหว สายลมพัด เธอรับรู้ทุกอย่างอย่างมีสติ
Birdsong, swaying trees, a blowing breeze, she perceived everything mindfully.
ความวุ่นวายในใจของเธอลดน้อยลงไปมากแล้ว
The turmoil in her mind had greatly lessened.
เมธินีตระหนักว่าความสุขอยู่รอบตัวเราเสมอ
Metinee realized that happiness is always around us.
เพียงแค่เราต้องเรียนรู้ที่จะสังเกตและปล่อยวาง
We just need to learn to observe and let go.
ชีวิตก็เหมือนหยดน้ำค้างที่สวยงามแต่ไม่ยั่งยืน
Life is like a dewdrop, beautiful but impermanent.
การยึดติดกับสิ่งใดๆ ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์
Attachment to anything brings suffering.
เมธินีใช้ชีวิตที่เหลือด้วยความสงบและปัญญา
Metinee lived the rest of her life with peace and wisdom.
เรื่องราวของเธอเป็นแรงบันดาลใจให้ชาวบ้านมากมาย
Her story inspired many villagers.
ให้รู้จักมองชีวิตในแต่ละขณะ อย่างมีสติและปล่อยวาง
To look at life in each moment with mindfulness and letting go.
ข้อคิดจากเรื่อง เรื่องราวของเมธินี และเส้นทางแห่งน้ำค้าง สอนให้เราเข้าใจถึง หลักธรรมเรื่องอนิจจัง ความไม่เที่ยง และการมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ เมธินีผู้เคยจมอยู่กับอดีตและอนาคต ได้เรียนรู้จากหยดน้ำค้างที่งดงาม แต่ไม่จีรัง ว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง และไม่อาจยึดมั่นถือมั่นได้ การที่เราหัดสังเกตสิ่งเล็กๆรอบตัวอย่างมีสติ และปล่อยวางจากความยึดติด จะช่วยให้ใจเราสงบ และพบความสุขที่แท้จริงได้ในทุกย่างก้าวของชีวิต